สวัสดีครับ อยู่กันในป่าเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา ให้ความรู้ กับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังจะหาเห็ด ในตอนนี้อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูเห็ดแล้ว ฝนชุกแล้วเห็ดขึ้นเยอะแล้วครับ ดอกแรกก่อนเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลักษณะของเห็ดปวกนะครับ จะมีรากแหลมๆแบบนี้นะครับ โคนขาวสะอาด ใต้ดอกสีขาวนะครับ ด้านหน้าดอกหรือว่าหัวดอก สะอาดนะครับ เลื่อมสะอาด ไม่มีขรุขระนะครับ แบบนี้คือเห็ดปวกครับ ทานได้ นี่ครับ คงแยกแยะออกนะครับ อันนี้คือเห็ดทานได้ ก้านเอี่ยมสะอาดไม่มีกำไลนะครับ ต่อไปจะให้ดูแบบมีพิษนะครับ อันนี้คือแบบมีพิษนะครับ เขาจะมีกำไลนะครับนี่สังเกต ที่ปลายนิ้วชี้ผมเห็นไหมครับ จะมีพิษ มีกำไลแบ่งระหว่างดอกกับก้านอยู่นะครับ เขาเรียกว่ากำไลที่ก้านดอกนะครับ นี่ โคนคล้ายๆเห็ดโคนครับ แต่เขาจะมีกำไล ใต้ดอกจะห่างนะครับ ให้สังเกตหลักๆเลยครับ เห็นกำไลแบบนี้ทานไม่ได้เลยนะครับ ให้ดูลักษณะดอกเขาจะขรุขระนะครับ ผิวดอก ด้านบนจะขรุขระไม่เรียบเหมือนกับ เห็ดที่ทานได้นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกันเลย นี่ครับ ดอกบนทานได้นะครับ ดอกล่างทานไม่ได้ครับ มีพิษครับ นี่ครับ ดูลักษณะก้านดอกครับ เห็นจุดแตกต่างกันไหมครับ ก็จะมีกำไลเพื่อบ่งบอกว่ามีพิษนะครับ แบบนี้เห็นแล้วอย่าเอามาทานนะครับ แบบมีกำไล แยกแยะให้ดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เห็ดออกมากครับ ทั้งเห็ดมีพิษและไม่มีพิษ เกิดในป่าเยอะครับ บางทีบางชนิดนี่เขาคล้ายกันมากครับ มีจุดสังเกตนิดเดียว อย่างที่ออกข่าวไปเมื่อนี้ครับ ที่ภาคเหนือ ทานแล้วตาย ทานแล้วเสียชีวิตนะครับ ดอกเดียวครับ เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นไม่มั่นใจอย่าเก็บมาเสี่ยงกับชีวิตเราเลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็เก็บเห็ดที่เรารู้จักที่เราเคยทานดีกว่าครับ หรือไม่ก็เก็บไปถาม ผู้ที่มีความรู้เรื่องเห็ดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากความรู้เล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ